สวัสดีค่ะ Wonderframe ค่ะ
สวัสดีครับ เมฆจิรกิตติ์ครับผม
คอนเซปต์เพลงนี้มันเกิดมาจากโปรเจกต์ Love Stranger เนาะซึ่งเป็นเกี่ยวกับอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะการชชอบรักคนแปลกหน้าโดยที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ ซึ่งโจทย์ของเราเนี่ยก็คืออ่าการเท็กซ์กันหรือการแชทนะคะ ซึ่งก็เกิดมาเป็นเพลงชื่อว่าลองเลย ก็เป็น Wonderframe กับเมฆจิรกิตติ์นะคะ
ค่ะครับผม <laughs> หลักๆเป็นเมฆเป็นเมฆจิรกิตติ์แล้วก็ Wonderframe ครับ แต่ว่าโปรเจกต์นี้นะครับเป็นโปรเจกต์ Love Stranger ใช่ไหมอ่าไม่ได้มีแค่พวกเราสองคนจริงๆจะมี ห้า เพลง มีเพลงลองเลยของพวกเราสองคน แล้วก็มีอ่ามีคริสพิรวัตรร้องคู่กับเกสโนวามีสิงโต ปราชญาร้องคู่กับอ่าร้องคู่กับพี่นิวจิ๋วแล้วก็มีพี่เตตะวันร้องคู่กับพี่ลุลา แล้วก็มีมุกน้องสาวผมเองครับผมร้องคู่กับพี่ทอมอิสราครับ
เนื้อเพลงก็คือมีทางพี่ๆโปรดิวเซอร์ก็คือทางพี่แม็กซ์สลันเนาะเป็นคนจัดการแต่ว่าทางเฟรมก็มาดูว่าแบบดูว่าเออแก้ตรงไหนแก้นิดๆหน่อยๆค่ะ แต่ว่าเขาทำมาดีอยู่แล้วค่ะ
ครับผม
เป็นเกียรตินะสำหรับเฟรมเป็นศิลปินอิสระนะคะเฟรมรู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆที่ได้มาร่วมงาน แล้วก็เป็นเพื่อนกับเมฆมานานมากๆแล้วด้วย เพราะฉะนั้นเฟรมว่ามันเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นแล้วก็น่าสนุกมากๆที่ได้ทำงานด้วยกันค่ะ
ใช่ครับ เพราะว่าตอนแรกที่เอ่อโปรเจกต์นี้ถูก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 สร้างขึ้นมาใช่ไหมเราเอ่อเราจะรู้แหละว่าเราจะได้ร้องคู่กับนัก คือโปรเจกต์เนี้ยมันจะเป็นโปรเจกต์ที่ crossover ระหว่างนักนักแสดงของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี กับ
กับนักร้อง
นักร้องศิลปินที่ทางแกรมมี่ใหญ่หามาให้ครับเขาก็จะเลือกคนนั้นคนนี้มาแล้วก็จะมีเฟรมอยู่ด้วย ตอนแรกเขาก็จะเลือกว่าเอ๊ะจะให้เมฆไปร้องคู่คนนั้นให้เฟรมไปร้องคู่คนนี้เขาก็จะจับดูไปเรื่อยๆ แล้วสักพักหนึ่งเขาก็มาเห็นว่าเอ้ยถ้ามีเมฆแล้วมีเฟรมแล้วทำไมไม่ให้มาร้องคู่กันเลยล่ะ
อืม
<laughs> ประมาณนั้นครับผมเพราะเห็นเราสนิทกันอยู่แล้วครับ
ตอนเริ่มโปรเจกต์ยังเนาะก็คุยคุยกันอยู่ค่ะ
ยังครับผม
แต่ว่าพอทำเสร็จแล้วก็เป็นเพื่อนกันค่ะก็ยังก็ยังเป็นเพื่อนกันได้ดี
เป็นเพื่อนกันครับ ใช่ใช่
ค่ะ
เป็นกันกลับแบบมากขึ้น
สนิทกันมากขึ้นค่ะ
สนิทกันมากขึ้นครับ
ถ้าไม่ใช่เพลงนี้อยากร้องเพลงไหน เพลงของพี่ลูลา เพราะว่าพี่ลูลาแต่งเอง
อ๋อใช
ชื่อเพ่ลงอะไรนะเสื้อกันหนาวใช่
เสื้อกันหนาว
ชอบมากเพลงน่ารักมากค่ะ น่ารักแล้วมันเศร้าๆอ่ะอืม
สำ อืม สำหรับผมผมก็ชอบเพลงของน้องสาวผมครับ ไม่พอที่จะฝัน แล้วผมแล้วคือคือตอนแรกอะมุกบอกว่ามุกต้องร้องคู่กับพี่ทอมใช่ไหมแล้วคือพี่ทอมเนี่ยคิวยุ่งมาก ผมก็บอกมุกเลยว่าเออเนี่ยถ้าเกิดพี่ทอมคิวยุ่งเนี่ยเดี๋ยวให้พี่ไปร้องแทนก็ได้นะเพราะว่าผมตอนนี้ผมร้องได้แล้ว
อ๋อ
เรียบร้อยลายประสงค์ลายประสานคือแบบพร้อมร้องคู่กับมุกได้เลยครับผม
จ้า
คือถ้าพี่ทองไม่ว่างเมฆจะไปร้องแทน
<laughs> ได้เลยครับผม
เอ็มมีมีอ่าเป็นเรื่องสั้นด้วยค่ะเป็น story ด้วยก็อืมเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับว่าเมฆเนี่ยเป็นคนรับบทเป็นคนส่งอาหารที่ชื่อบริษัทว่า Wonder Food
ไม่ได้ฟู้ด
<laughs> แล้วก็มามาส่งให้เฟรมเงี้ยค่ะแล้วก็แบบเหมือนตกหลุมรักอะไรเงี้ยแล้วก็ชอบชอบกันหรือเปล่าอันนี้ต้องไปดูว่าแบบเออเราชอบตอบหรือเปล่าต้องไปดูค่ะ
ครับผม
วัน Wonderfruit มาส่งให้
แล้วจริง
Wonderframe นะคะก็ แหมถ้าคนส่งหล่อขนาดนี้นะคะสั่งทุกวันค่ะ
<laughs>
<laughs> สั่งทั้งวันกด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 อย่างเดียวค่ะส่วนใหญ่ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะคะจะชอบชอบพิมพ์มากกว่าแต่เดี๋ยวนี้อายุเยอะขึ้นเริ่มขี้เกียจพิมพ์แล้วเริ่มเมื่อยตาแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าแบบวิดีโอคอลดีกว่า
โอ้สำสำหรับผมผมยังไม่เมื่อยตานะครับ
ค่ะ <laughs>
<laughs> ก็ก็ยังเน้นพิมพ์อยู่แต่ว่าถ้าเป็นถ้าเป็นหลักๆเราเรียกว่าพิมพ์น้อยลงดีกว่าครับเพราะว่าอายุที่มากขึ้น
<laughs> เมื่อยตาค่ะ
<laughs> เมื่อยตาก็มีบ้างครับผม
ๆอืมก็ใช้เป็น
แต่ว่าเราก็ต้องยอมรับว่าอ่าการพิมพ์คุยกันเท็กซ์คุยกันในยุคสมัยเนี้ยมันเป็นมันเป็นช่องทางหลักมันเป็นช่องทางหลักจริงๆไม่ว่าเราจะลงลงรูปอ่าจะแบบพูดเรื่องนู่นบ่นเรื่องนี่อะไรก็ตามยังไงสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ต้องมาผ่านทางโซเชียลซึ่งมันก็ต้องผ่านการพิมพ์อะครับ
มันก็ยังเยอะอ่ะอืม ใช่ก่อนโทรไปแล้วก็ต้องถามก่อนว่าว่างไหมโทรได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องพิมพ์ไปก่อนมีโอกาสนะคะมีสิทธิ์ที่จะได้ร่วมงานกันอีกค่ะเพราะว่าเราทำงานกันเป็นทีมเวิร์กมากค่ะใช่ไหมคะเมฆ
ใช่ มีโอกาสมีโอกาสมากๆครับ ใช่ใช่แล้วครับคือ
<laughs>
คือเราเรารู้สึกเป็นทีมเวิร์กกันมากๆครับคือตอนแรกเรารู้จักกันมานานมากแล้วใช่ไหมตั้งแต่แบบสมัยเราประกวด
รายการแบบโอ้โหเยอะมาก
ร้องร้อง นู่นนี่นั่นร้องเพลงมาด้วยกันเลยแล้วก็คือไม่เคยได้ทำงานร่วมกันมาก่อนพอได้ทำงานร่วมกันจริงๆเออมันมันเป็นทีมเดียวกันจริงๆนะเลยรู้สึกว่าผมคิดว่ามีโอกาสสูงมากๆในอนาคตที่เราอาจจะได้มาร่วมงานกันอีกครับมีครับมีเรื่อยๆครับผมเอ่อ ปีหน้าเดี๋ยวก็จะมีโปรเจกต์ใหม่อีกแน่นอนครับผมแล้วก็เอ่อที่ผมทำกับวงดนตรีของผมเองด้วยก็ยังไงก็มีครับถ้าตามตรงผมชอบงานของการเป็นนักร้องมากกว่าครับผมชอบร้องเพลงอยู่แล้วแต่ว่าถ้าถ้าให้พูดตามตรงทั้งงานแสดงและงานร้องเพลงเนี่ยมันมีข้อดีที่แตกต่างกันฉะนั้นแล้วอ่ะเราเราจะมาบอกว่าคือคือผมด้วยความที่ผมเป็นคนที่ อ่ามีความชอบที่หลากหลายเนาะเราต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าว่าทุกๆงานอะมันจะมีข้อดีข้อเสียที่ต่างกันเราก็เอาแต่ข้อดีของมันแล้วก็ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าเราจะบอกว่าเราไม่ชอบงานนั้นเราไม่ชอบงานนี้มันมันมันเป็นไปไม่ได้ครับชอบงานไหนมากกว่ากันมันมันเป็นไปไม่ได้มันมีแต่ที่ว่าเออ
ชอบคนละแบบ
ใช่
เนาะ
เราอาจจะไปอยู่จังหวะที่ถูกหรือเปล่าจุดที่ถูกหรือเปล่าสำหรับผมนะเราเราจะเคยมีบางครั้งที่เวลาเราทำงานใช่ไหมเราบอกว่าเออเราชอบงานมากเลยแต่ว่าเฮ้ยบรรยากาศการทำงานมันไม่ดีเลยอะไรเงี้ยฉะนั้นแล้วเราจะมาบอกว่างานมันไม่ดีมันก็ไม่ใช่ฉะนั้นผมผมเชื่อว่าด้วยตัวของงานเองมันไม่มีอะไรที่ที่แย่ครับผมผมชอบทั้งสองอย่างเลยครับ
ร่วมงาน
อยากร่วมงานด้วยอีกเหรอคะ คือส่วนตัวนะคะ ถ้าถามว่าปลื้มใครที่สุดเนี่ย ปลื้มพี่นิชคุณนะคะ ยังไม่มีโอกาสได้ทำงานด้วยนะคะ
โอ้โห
อยากอยากมีโอกาสได้ทำงานด้วยสักครั้งหนึ่งเพราะว่าปลื้มมากๆกดไลค์ตามกดไลค์รูปนะคะ
อืม
เออตอนนี้เขาก็จะไปฮอลลีวูดแล้วนะ
จริงเหรอ
เร็วนี้จะคุณก็จะได้ร่วมงานกับฝั่งแบบอินเตอร์แล้ว
โอ้เขาเก่งมากๆค่ะ
โอ้
อืมถ้ามีโอกาสได้ร่วมงานก็
มีโอกาสได้ร่วมงานกันก็จะเป็นปลื้มมากๆค่ะ เป็นเกียรติของน้องมากๆค่ะ
อืมมาถึงช่วง
ผม
ก็ฝากด้วยนะคะ เพลงลองเลยนะคะ เราสองคนตั้งใจทำมากๆนะคะ ตั้งใจทำออกมาให้ดีที่สุด อยากให้ทุกคนลองฟังดูนะคะ ลองเลยฟังได้แล้วที่ TrueID แล้วก็ดู เอ็ม วี ได้แล้วด้วยค่ะ
ครับผมเพลงลองเลยนะครับฝากด้วยนะครับของเมฆและก็ Wonderframe นะครับเพลงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครชอบใครอยู่นะครับหรือแอบชอบใครอยู่ก็ตามแต่ไม่รู้จะทำยังไงนะครับลองส่งเพลงนี้ไปให้เขาดูนะครับอาจมันเป็นการบอกตรงๆเลยนะครับว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่ายูชอบเราเหมือนกันเนี่ยก็ลองมาคบลองมาคุยกันดูนะครับเผื่อจะติดใจนะครับตอนนี้สามารถหาฟังและหาดูได้นะครับทางช่องทางสตรีมมิ่งต่างๆนะครับแล้วก็ TrueID ครับ